ครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราพบกันนะครับ อีกแล้ว พานักเรียนชมนอกสถานที่ด้วยนะครับวันนี้มาเกี่ยวกับสวน เรียกว่าสวนสวนกล้วยนะครับเป็นกล้วยเป็นร้อยร้อยชนิดนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ของคนเป็นสิ่งที่คู่คนไทยมานานและเรื่องกับกล้วยนี้นะครับวันนี้ คุณครูจะนำเสนอ ในเรื่องหลักธรรมอีกหนึ่งหลักธรรมนะครับเรียกว่า หลักธรรมเรียกว่า สังคหวัตถุสี่ นะครับ แล้วก็ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับนักเรียนครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ ในหัวข้อสังคหวัตถุสี่นะครับเป็นหลักธรรมมีอยู่สี่ประการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันเลยนะครับนักเรียนวันนี้นะครับ สังคหวัตถุสี่หมายถึงธรรมที่เป็นที่ตั้งแห่งการสงเคราะห์กันสงเคราะห์คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับนักเรียนนะครับมีอยู่ด้วยกันสี่ประการนะครับ หนึ่ง ทานนะครับทาน คือการให้ นะครับการให้ การให้การแบ่งปันการเสียสละนะครับเรียกการให้ทาน นะครับนั้นทานนี้ให้ได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ทานด้วยเงินทองการให้ทานด้วยทรัพย์สินการให้ทานด้วย แรงกายแรงใจก็ถือว่าเป็นการการให้ทานเช่นเดียวกันครับนักเรียนครับ ต่อไปข้อที่สองครับนักเรียนครับ ปิยวาจาหมายถึงการพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะครับใครๆก็ชอบนะเวลาการพูดไพเราะอ่อนหวานเนี่ยนะฮะ คนจะเข้ามาหาถ้าผู้ชายพูดเพราะๆก็จะมีผู้หญิงเข้ามาเยอะนะครับเข้ามามาคุยเยอะ นั้นถ้าใครพูดไม่เพราะเนี่ยไม่มีใครชอบหรอกครับฉะนั้น ปิยวาจาคือการพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะครับเห็นไหมครับยายสองคนนี้ยิ้มเลยเห็นไหมครับยิ้มเลยแสดงว่า แสดงว่ายายที่ใส่แว่นต้องกระซิบยายข้างๆว่าโอ้ยาย ดูหน้าตายายเนี่ยแม่เหมือนอายุสิบแปดปีจังเลยนะครับเลยยิ้มใหญ่นี่คือการพูดดีก็เลยยิ้มครับลองไม่พูดดีสิครับ ไม่ต้องกลัวน้ำหมากกระจายนะครับต่อไปข้อที่สาม หัตถจริยาหมายถึงการรู้จักทำประโยชน์ให้แก่สังคมนะครับ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว อ่าเด็กก็ช่วยกันนะฮะ ทำประโยชน์ อ่าทำประโยชน์ให้ให้สังคมส่วนรวมนะครับเช่นการ กำลังทำไมลูกปัดกวาดใช่ไหมลูกมีถังขยะด้วยนะครับ มีถังขยะปัดกวาด ในสิ่ง สกปรกไม่ว่าเป็นเศษไม้เศษหินเศษกระดาษนะครับช่วยกันเลยสามคนทำด้วยความเต็มใจนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะครับต่อไปครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ สมานัตตตาหมายถึงการทำตนให้เสมอต้นเสมอปลาย ร่วมสุขร่วมทุกข์และร่วมแก้ไขซึ่งกันและกัน อยู่ข้างเธอ และอบอุ่น นะครับ สมานัตตตา นั่นคือนะครับ องค์ประกอบสังคหวัตถุสี่นะครับมีอยู่ด้วยกัน กี่ข้อนะครับ สี่ข้อนะครับมีด้วยกันสี่ข้อนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสังคหวัตถุสี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ